สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
ปลดทุกข์เพิ่มสุข
ปลดทุกข์เพิ่มสุขนะจากกับหมอฝนค่ะ
ค่ะ วันนี้เว้นวรรคนานไปหน่อยนะคะ น้องซิมาค่ะ
นะท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ สี่
สี่เหรอ อะ
สี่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 จริงด้วย
วันที่สี่เหรอ
ใช่ค่ะ เขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้ว
ถูก อ่า
วันเมื่อวานนี้
มีอะไร
มีโรคเลื่อนนะ
<coughs> มีโรคเลื่อน
ก็เป็นไปตามคาด
อืม เขาบอกเขาไม่ได้เลื่อน อย่าไปบอกว่างั้น
ฟังแล้วมันแสลงหูอ่ะ
เออ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เลื่อน เขาแค่บอกว่า คือถ้าตรวจแล้วเสร็จก็มีกำหนดรับรองภายใน ก็มีกำหนดรับรองวันที่สาม
อืม
แต่มันยังตรวจแล้วไม่แล้วไม่แล้วเสร็จไง อุ๊ย
อ่า
นะคะ
เขาบอกว่าห้าวัน
ค่ะ
นับจากวันที่มีการเอ่อเลือกตั้งเออไม่ใช่จะใช้ว่าเลือกสว
<coughs> อืม ค่ะ
อืมนะท่านผู้ชมห้าวันปัญหาคือเมื่อวานนี้ก็วันที่ห้า
ค่ะ
เขาบอกห้าวันเนี่ยมันเป็นแค่
การตรวจแล้วเสร็จ
อ่า เออเออยังไม่เสร็จเลย
ก็มันยังไม่เสร็จก็ไม่ต้อง
เออยังไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องทำ
กกตเป็นกกตเต่าคานนะดังนั้นเนี่ย
กกตโดนด่าไปเยอะเกินไปหน่อย ถ้าหากว่า ไม่มีคนออกมาท้วงติงหรือคนมาต่อว่าอาจจะรับรองไปแล้ว เพราะว่าเขาชอบอยู่แล้วนี่กระบวนการสอยทีหลังอ่ะ
เออ เออก็คุณก็พูดอยู่แล้วอะว่าคุณจะให้ผ่านไปก่อนแล้วสอยทีหลัง
แต่พอดีคุณโดนด่าเยอะไปหน่อย คุณเลยบอกอ๋อยังตรวจสอบไม่เสร็จ
เออเออเออเอายังไง เอายังไง
ตามใจประชาชนไง
หรือว่าจะต้องไปเคลียร์หกร้อยสิบสี่เรื่องให้จบก่อน
เออ ค่ะ พอดีอ่ะ ไม่ต้องมีหรอก บอกเลยให้ใช้สภาเดี่ยวอย่างคุณปิยบุตรว่า
ไม่ การไปเคลียร์หกร้อยสิบสี่เรื่องให้จบก่อนเนี่ย ปีหนึ่งจะเสร็จหรือเปล่า
อืม
คำถามก่อนปีหนึ่งจะเสร็จไหม
ไม่เสร็จหรอก
เออ หมอว่านะ หมอว่านะไอ้หกร้อยสิบสี่เรื่องเนี่ยนะ อืมชาตินี้คงไม่ได้ตั้งสว
ใช่
อืมไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ปีนี้นะชาตินี้
ก็เห็น
ดีไม่ดีกกตหมดอายุก่อน
ค่ะ
อืม เขาเลยออกมาบอกไงท่านผู้ชม บอกว่า รับรับไปเถอะรับรับไปเถอะ พอรู้เลยว่าถ้ารอกกตทำงาน นะกกตเต่าคานนะ
เขาบอกเขาละเอียดรอบคอบ
ไม่ใช่เต่างอยนะเต่าคลาน
ละเอียดรอบคอบไง ละเอียดรอบคอบ
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อโอเคละเอียดรอบคอบ
อืม
ถามจริงเถอะเรื่องตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาสสเนี่ยเสร็จหรือยัง
นี่มันเกินเวลาไปแล้ว
เอ๊ะเกิดเกินเวลาคืออะไร
เขาบอกว่ามีอายุในการตรวจเช็คหนึ่งปีใช่ไหม
อืม
เลือกตั้งรับรองผลไปตั้งแต่เมื่อไหร่เลือกก็เลือกเสร็จตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมรับรองผลก็ไม่นานหลังจากนั้น
อืม อืม
มันไม่ทันแล้วมันสอยได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นค่ะใครที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ้าว
อันนี้กกตพูดเลยเหรอ
มัน ไม่ได้พูดแต่ว่าตามหลักการแล้วคือมันหมด ห่วงแล้วไง
อ๋อไม่หรอก
ถูกไหมล่ะ
ไม่หรอกจน จะครบวาระสี่ปีก็ยังสามารถตัดสิทธิ์ได้อยู่จนกว่าเขาจะทำเสร็จ เอ่อจนกว่าเขาจะทำเสร็จก็ยังตัดสิทธิ์ได้อยู่ท่านผู้ชมเพราะว่าโหคนร้องตั้งเยอะตั้งแยะถ้าแบบนี้เนี่ยกกตโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะ เอ่อไม่ทำงานให้เสร็จภายในเวลานะ จริงๆมันก็จะมีกรอบเวลาเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านว่าไหม ควรจะมีกรอบเวลาให้มันชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยแต่ละเรื่องจะทำเสร็จใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่ยังว่าเลยขนาดตั้งสวห้าวัน ระบุเวลาชัดเจน ก็ยังไม่มีการประกาศอยู่ดี นะก็อย่างที่ท่านท่านทราบนั่นแหละว่า เออแน่นอนส่วนหนึ่งมีผู้สมัครสวออกมาร้องเรียนกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าคนที่ เอ่อเข้าไปเลือกสวนั้น แต่ละคนเนี่ยโดนจัดตั้งกันขึ้นมา ซึ่งเราก็พูดมาโดยตลอดนะว่าจัดตั้งจัดตั้งจัดตั้ง
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยท่านผู้ชมดูแล้วก็รู้เลยว่าจัดตั้ง เอ่อรองเท้าแต่งตัวให้เรียบร้อยยังไม่ได้เลย เข้าไปเนี่ยตอนไปเลือกเนี่ย
ค่ะ
คราบอีแตะยังมีเลย เออ
ก็น่าจะรู้นะ
เออเสื้อก็ยังเป็นแบบขอโทษนะท่านผู้ชมนะ เสื้อผ้าแต่งให้สำรวมยังไม่ได้เลย
อืม
หมอเห็นแล้วก็โอ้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  ก็บอกแล้วไงว่าคือมันคือการจัดตั้ง
นะคะอ่าก็อันนี้สสวเนี่ยไม่รู้ว่ากรอบเท่าไหร่นะแต่สสเนี่ยบอกว่ากกตได้กรอบระยะเวลาดำเนินการตามกฎหมายภายในหนึ่งปีในการพิจารณาคำร้องให้แล้วเสร็จในกรณีที่มีคนไปยื่นว่าสสอาจจะทุจริตผิดกฎหมายหรืออะไรก็ตามซึ่งในส่วนของกระบวนการเนี่ยก็คือมีกรอบเวลาหนึ่งปีเท่านั้นดังนั้นจะไม่มีสสคนไหนถูกสอยเพิ่มอีกแล้ว
อืม ไม่ใช่
ยังไงฮะ
ที่มาแปลความหมายผิด
คือยังไง
นี่ไงท่านผู้ชม
ก็เขาบอกทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
หมายความว่าเวลาคุณยื่นร้องอ่ะภายในระยะเวลาหนึ่งปีแต่พิจารณาเนี่ยเกินหนึ่งปีได้ เข้าใจไหมเหมือนอายุความอ่ะ เวลามีคนมา อายุความอาญามีระยะเวลาสามเดือนนับจากวันที่รู้ นะ นับจากวันที่รู้เนี่ยคือเรารู้แล้ววันเนี้ย รับไปเลยสามเดือนคุณร้องได้
อืม อ่ะ
แต่ตำรวจจะทำเสร็จอีกชาตินึงเมื่อไหร่อีกเรื่องนึง
งั้นก็ต้องไปดูว่า
เออ
ในภูมิใจไทยอะเหลือกี่คนถ้างั้นอะ
เออดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในระยะเวลาหนึ่งปีหนึ่งปีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ากกตทำงานหนึ่งปี กกตทำงานชาติหนึ่งจนหมดอายุความ นะ จบด้วยประการราชนี้ก่อนที่กกตจะยื่นแหมเขาบอกว่าเขาก็เลือกที่จะทำอันไหนเร็วอันไหนช้าไง อย่างที่ของก้าวไกลก็เร็วหน่อย
ไม่ต้องเลือกหรอก
อ่า
ช้าเกือบทุกอย่างอะ
ที่ของภูมิใจไทยก็นานหน่อย
ก็ดูดิพรรคการเมืองเขามีใครภูมิใจไทยใช่ไหมเขาอยู่ที่ไหนแล้วใครในกกตอยู่ที่ไหน
เอ่อนอมินีเขาตัดสินพร้อมๆกันนะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะคุณศักดิ์สยามเอ่ยกับคุณอะไรกับของเรื่องก้าวไกลเนี่ยพร้อมๆกันนะ
เออ
แต่ก้าวไกลเนี่ยก็บอกเนี่ยผมอ่ะ โหเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนัดมาวันวันที่มันเมื่อเมื่อวานนี้วันที่สามถัดมาวันที่เก้าถัดมาวันที่สิบเจ็ดแล้วดูซิภูมิใจไทยมีเรียกสักแอะหรือยัง อ่าเห็นนะเขาบอกเกิดการเปรียบเทียบละ
จริงๆก็มีแล้วแอะหนึ่งอะ
เออ ก็โหไอ้แอะหนึ่งเนี่ย เอาแอะเรื่องอะไรก่อน คุณศักดิ์สยามนอมินีนี่แทบจะไม่มีสักแอะเลยนะ
เขาพูดถึงกันอยู่แต่เขาไม่ออกข่าวดัง
เออ เขาพูดถึงแต่เขาไม่ขึ้นศาลอ่ะ เออ <laughs> เขาพูดถึงแต่เขาไม่ขึ้นศาลอ่ะท่านผู้ชม แหม เขาบอกว่า กกตก็ทำงานตาม ไอ้นี่นะเพราะว่ามันจะต้องผ่านคนละส่วนงานกันเอ่อพอของทาง ก้าวไกลเนี่ยมันมีการพิจารณาแล้วเอ่อเป็นผลที่ต่อทอดกันมาจากเดิมที่ทางศาลท่านพิจารณาดังนั้นเนี่ยก็เลยนำมายื่นร้องต่อได้เลยแต่ของคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะหรือทางภูมิใจไทยเนี่ยมันต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนว่าตกลงเป็นนอมินีจริงหรือไม่อ่าแล้วก็เอ่ออะไรอ่ะ นอมินีจริงหรือไม่อันนี้ไม่รู้แต่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอ่านะท่านผู้ชมนะและยังไม่พอ ป่านนี้เรื่องยังไปไม่ถึงไหน อืม อ่ะเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปท่านผู้ชมนะก็เรียกว่า เช้านี้นะท่านผู้ชมกับ ข่าวการเมืองสนุกสนานนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาบอกดูการเมืองอย่าดูให้เครียดอย่าดูให้เครียด นะ ถ้าเครียดไปกับเขาด้วยนี่เราก็ตกเป็นเหยื่อเขา นะท่านผู้ชมเพราะว่าบาง บางพรรคเขาก็ พยายามสร้างปลุกกระแส ให้เราเห็นอกเห็นใจเขาแต่สุดท้ายก็ทำเองนะ สุดท้ายก็ทำเองอย่างเช่นโหตอนนี้มีดราม่าซึ่งดราม่าตัวนี้นะท่านผู้ชมเขาบอกออกมาเลยเนี่ยอย่างอะไรนะลดงบสัมมนาอ่า ลดงบสัมมนามีพรรคไหนไหมที่ออกมาเคยออกมาพูดว่าลดงบสัมมนา มีอยู่พรรคเดียวอ่ะ
มี ค่ะ
เออมีอยู่พรรคเดียวท่านผู้ชม คือพรรคก้าวไกล แต่ตอนนี้ก้าวไกลไปดูงานอยู่ เพราะเขาบอกว่าทำไมถึงอยู่ดีๆขุดว่าก้าวไกลไปดูงาน <coughs> เพราะอะไรท่านผู้ชม เพราะภูเก็ตน้ำท่วมสสภูเก็ตไม่มีใครลงไปดู ภูเก็ตที่น้ำท่วมหนักที่เราเอาภาพขึ้นมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาท่านผู้ชม ที่ผู้ท่องนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย สสภูเก็ตไม่ลงไปดูไม่ลงไปดูเพราะอะไรเพราะเขาบอกเขาติดไปดูงานต่างประเทศอยู่ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ซัดทอดกันมาอ้าวไหนบอกก้าวไกลคุณแอนตี้การไปดูงานต่างประเทศ ทำไมทำไม คุณไปเองล่ะ ทำไมคุณไปเองล่ะ แล้วคราวนี้ไปไหนอ่ะ คราวนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นบอกไปไหนนะ โปแลนด์ ไปดูเรื่องนี้ลี้ภัยยูเครนรัสเซีย อ่า นี่ไปสร้างความแตกแยกอีกไหมเนี่ย ฮะ คือ ท่านผู้ชมหลายท่านก็ชัดเจนนะเขาบอกว่า ก็นี่ไงทางก้าวไกลเขาสนับสนุนอิสรภาพนะอ่าเป็นการเชียร์ยูเครนไกลๆนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งก็ไปดูงานโปแลนด์ไง ฝั่งที่อยู่ ร่วมกับนาโต้ เพื่อต่อต้านรัสเซีย
ฝั่งที่อยู่ร่วมกับภาคใต้เพื่อต่อต้านประเทศไทย
เออเออเออ เออแบ่งแยกดินแดนนะนะเออเนี่ยท่านผู้ชมแล้วแล้วยังไงแล้วยังไง แล้วแล้วคุณจะทำให้มันมีผลกระทบกับสัมพันธภาพ เอ่อระหว่างไทยกับ รัสเซียล่ะหรือยังไง ฮะอันนี้หมอไม่รู้นะท่านผู้ชมนะไม่รู้นะเขาไปดูตรงนั้นเพื่ออะไรขึ้นมาแต่เดี๋ยวก็คงมาพูดกันต่อว่าเขาไปทำอะไรบ้างเห็นก็บอกไปทำก็ได้งานเออแต่ไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยที่ออกมาบอกน่ะเอ้ยมันค้านกับที่เคยพูดเอาไว้หรือเปล่า
อืม อืม อืม
นะคะนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่วันนี้แค่เรื่องสว อ่าเรื่องก้าวไกลนะวันนี้ยังไม่รวม ยังไม่รวมเรื่องแลนบิดเลยนะ โหหลายเรื่องนะคะแต่ก่อนที่จะไปทุกๆเรื่องท่านผู้ชม วันนี้น้ำมันขึ้นราคา สี่สิบสตางค์
ค่ะก็ส่งผลนะคะทำให้ตีห้าเช้านี้นะคะ อี แปดห้า เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์นะคะ อี ยี่สิบ สามสิบเจ็ดบาทศูนย์สี่ สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งนะคะ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าห้า สามสิบเก้าบาทสิบห้า สตางค์เบนซิน สี่สิบเจ็ดบาทศูนย์สี่ สตางค์นะคะแล้วก็ปิดท้ายซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์เก้าห้ สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
เออสามสิบเก้าบาทแล้วนะ โซฮอลเก้าห้านะ เออท่านผู้ชมสี่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งห้าแล้วนะ อีกนิดนึงนะจะสี่สิบแล้วนะนะคะเมื่อไหร่นะจะมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายเอาเข้าคอรอมอนะนะเมื่อไหร่นะจะมีการปรับเปลี่ยนเอาเข้าสภานะ นะความหวังอยู่ที่คุณพีรพันธ์นะเนี่ยไม่ได้กดดันนะเขาบอกว่าเขากำลังจะยื่นเข้าคอรมอกำลังจะยื่นเข้าสภานะอาจจะรอสภาเปิดเนี่ยเพิ่งเปิดไปเมื่อวานเนี่ยนะ เอออย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าที่จะเอากฎหมายใหม่มาพิจารณาซึ่งในลักษณะเนื้อหาของกฎหมายใหม่นั้นท่านผู้ชม ไม่ยักกับเผยแพร่ นะ ว่าในเนื้อหานั้นคืออะไรบ้าง อยากรู้จริงๆเลยทำไมต้องเก็บเป็นความ เป็นความลับขนาดนั้น ไม่เข้าใจไม่เข้าใจทำไมอ่ะมันจะส่งผลยังไงเหรอ ส่งผลกับนายทุนหรือเปล่า เออ คุณถึงเก็บเป็นความลับขนาดนั้นขนาดอะไรอ่ะพรบเอ่อคู่สมรส
ฮะ อืม
เขายังออกมาเผยแพร่กันตั้งแต่เนิ่นๆนะ
อืม
เออตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะว่าเนี่ย มันจะต้องมีหลักการอย่างนี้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 นะฉันขออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออนะไม่มีการรับรองเพศสภาพอะไรอย่างนี้คือคือมันชัดเจนอะแต่
อืม
แล้วทำไมทีพรบเอ่อที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน แค่บอกรายละเอียด นิดนึงเนี่ยยังไม่มีหลุดเลยนะไม่มีหลุดเลยท่านผู้ชมเห็นแล้วก็
ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ใครระหว่างนายทุนกับประชาชน
สงสารตัวเอง <laughs> สงสารตัวเอง ท่านผู้ชม นะสงสารตัวเองตรงที่ว่าเออเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นคนใช้น้ำมันอะ
อืม
เราควรจะมีสิทธิ์ที่จะรู้ไหม เราควรจะมีสิทธิ์ไหม เออว่าไอ้ตรงไหนเนี่ย มันควรจะเอามาพิจารณาตรงไหนที่มันจะได้ประโยชน์แก่ประชาชนอีกอย่างคือถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณได้หน้าได้ตา คุณก็เผยแพร่ออกมาเถอะนะคะ คือเครื่องท่านผู้ชมไม่อะไรน้ำมันขึ้นอีกแล้วทางทางที่ เขาก็ออกมา บอกเป็นประจำค่าครองชีพมันแพงนะเอ่อ ค่าต้นทุนค่าไฟมันแพงนะค่าน้ำมันมันแพงนะค่าขนส่งมันแพงนะ เอ่อคุณจะมาอั้นดีเซลเอาไว้เพื่อ เพื่อให้เบนซินสามารถขึ้นไปได้อย่างเงี้ยเหรอแล้วคุณคิดว่าขนส่งนี่เขาใช้แต่ดีเซลไงเออ นะท่านผู้ชม ขอบ่นอีกทีนึงนะคะอ่ะแต่ก่อนที่จะบ่นไปไกลกว่านี้นะไปอุตุนิยมวิทยาของเรากันดีกว่า
อืม
อ่าอุตุนิยมวิทยาวันนี้เป็นยังไงบ้างกับสภาพฟ้าฝนค่ะ
ค่ะในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการพยากรณ์อากาศออกมานะคะคุณผู้ชมเป็นการรายงานสภาพอากาศ หกโมงเช้าวันนี้ถึง หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะโดยบอกว่าในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือนะคะวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะพบได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะคะส่วนพื้นที่ภาคกลางค่ะวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งที่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งพบได้ที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนม สกลนครชัยภูมิขอนแก่นแล้วก็นครราชสีมานะคะ ส่วนทางด้านของภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งพบได้ที่ระนองพังงาและภูเก็ตส่วนอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกนะคะที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานีและนราธิวาสค่ะคลื่นลมในทะเลจุดที่มีฝนฟ้าคะนองอาจพบคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่าพื้นที่สีแดงของเราเนี่ยมีเพียง สี่ พื้นที่นั่นก็คือหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมค่ะที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
โอ้ยก็เกือบทั่วประเทศแล้วนะ ว่าไป <laughs> มันมีเว้นภาคอีสานเขาบอกเว้นทำไม <laughs> เว้นทำไม
อืม
ช่วงนี้ฝนตกน่าจะดีนะ
ค่ะ
เป็นช่วง การทำไร่ท่านผู้ชมการทำการปลูกข้าวเขาบอกเว้นทำไม ไอ้ส่วนที่แรงไปก็นะ ก็อย่างว่าท่านผู้ชม ก็ไอ้แรงไปนี่เขาบอกให้ระระมัดระวังเอ่อระมัดระวังเลนบอมนะ เลนบอมโดยเฉพาะจุดที่เป็นสีแดงๆนะท่านผู้ชม
อืม
เลนบอมคืออะไร เลนบอมคืออะไร
เรนบอมก็คือฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงระยะเวลาอันสั้นเหมือนกับทิ้งบอมบึ้มแล้วก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่มาพร้อมกับลานีญา
อืม
นะลานีญา ว่าง่ายๆคือ เหมือนที่ มีทั้งฟ้ามีทั้งฝนท่านผู้ชมตกหนักมาพร้อมๆกันเออ แล้วใครที่หลังคาบ้านไม่ดีนะหลังคาบ้านเดี๋ยวนี้ไม่นับว่าสังกะสีแล้วนะคือเมทัลชีตก็สามารถเกิดขึ้นได้นะหลังจากที่หลังคา
อืม
บริษัทเนี่ยเปิดกระเปิงกันไปนะท่านผู้ชมนะเออ ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีตไม่ว่าจะเป็นสังกะสีไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรืออะไรใดๆก็ตามอย่าลืมอย่าลืมนะคะ ไปตรวจสอบบ้านของท่านให้ดีแล้วก็อันนี้เตือนนะท่านผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยน้ำ ฝนอะความที่ฝนมันตกหนักเนี่ยท่านผู้ชมมันทำให้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะบ้านรั่วได้และไม่พอบางบ้านอะที่มันมีต้นไม้เยอะๆใบไม้ที่ไปกองกันอยู่ตาม
อืม
ท่อท่อระบายน้ำหรือทางระบายน้ำบนหลังคาน่ะรางน้ำเขาเรียกรางน้ำอะเนาะ นะพวกนี้เนี่ยเป็นตัวอุดกั้น น้ำระบายนะ
ค่ะ
เออแล้วมันทำให้อะไรน้ำมันไหลย้อนเข้าบ้านท่านผู้ชม เป็นอย่างเงี้ยท่านเคยเป็นไหมล่ะบ้านท่านอะ ถ้าบ้านท่านเคยเป็นมันมีโอกาสได้แล้วเวลาน้ำไหลย้อนทีน้ำมันไหลโหโจกจากเลยนะมันไม่ใช่ไหลแค่แบบซึมๆนะท่านผู้ชม นะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่แต่บ้านเอางี้ละกันเอาก่อนเอาอยู่แต่บ้านก่อนอยู่แต่บ้านไปดูสังเกตบ้านตัวตราบ้านให้ดีใครที่ออกนอกบ้าน โอ้โหเห็นสภาพแล้วถ้าเกิดจะต้องไปเจอสภาพแบบนี้
อืม
นะตอนที่เราออกนอกบ้านนะ เอ่ออย่างแรกเลยอะระมัดระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ใช่
นะตะคงตะขาบก็แต่สมัยในกรุงเทพไม่ค่อยมีตะขาบเท่าไหร่เนาะ
อืม
นะมีแต่งู
ไม่ค่อยเห็นนะ
มีแต่งูบ้านเราไม่ได้มีแต่งู
บ้านเรานี่เข้าบ่อยเลยอ่ะ
เออเออนะ
ไม่อยากผูกมิตรเท่าไหร่แต่มาตลอดเลยแต่ไม่มีหนูเลยทีนี้
เออมิดเออใช่นะนะนะอ่าเดนก็เขาบอกข้อดีไงของคุณหมอ
ค่ะ ขอ
ข้อดีของงู
ขอหนูดีกว่าทั้งนั้นนะ
<laughs> หนูก็ไม่ดีนะหนูก็ไม่ดีแต่มีงูก็ไม่ดีเออ
แต่ถ้าเลือกแล้ว ถ้าเลือกแล้วมันก็อันตรายน้อยกว่าไง
เออเออ
เออ
เออถ้าเกิดงูเล็กแบบไม่มีพิษก็ยังพอพอไหวนะ
ไม่เอาสักงูอ่ะ
อ่า แต่เจองูใหญ่ท่านผู้ชมงูงูเหลือมเงี้ยในบ้านอ่ะโอ้ตัวเบ้อเร่อเบ้อเทอมาจากไหน
แล้วเวลาเวลาเจอคนอื่นเขาไม่ค่อยเจอเลยแต่เป็นเราเจอตลอดเลยอะ
เออ
เออ
งูเหลือมตัวเบ้อเร่อท่านผู้ชมอืมระมัดระวังกันให้ดีนะระมัดระวังกันให้ดีนะเอ่อ
แม่
ตะขาบงูเงี้ยวเขี้ยวขอเอ่อถ้าต่างจังหวัดก็คงมีหลายอย่างนะสัตว์มีพิษนะแต่ถ้าเกิดในกทมก็จะประมาณเนี้ยนะคะอ่าแล้วก็ระวังลื่นผู้สูงวัย
ใช่
ท่านรู้ไหมพอพื้นมันเปียกอย่างนี้แล้วมันมีโอกาสลื่นได้
อืม
สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือระวังการล้มนะคะระวังการล้มรองเท้าไปเช็คดูให้ดีพื้นอะสึกหรือเปล่า
อืมอืมสำคัญมาก
พื้นรองเท้าอะสึกไหมหรือลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
ค่ะ
ถ้าลื่นปืนลื่นปืนนะนะท่านผู้ชมถึงแม้เราจะเดินช้ามันก็ลื่นได้นะมันก็ล้มได้นะ
อืม
ระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะถ้าท่านใดเนี่ยเอ่อไว้ได้แล้ว
อืม
ไว้พร้อมแบบนะกระดูกมันพร้อมเปาะแตกหักได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ระมัดระวังไปดูพื้นรองเท้าหรือไม่อย่างนั้นถ้าเกิดพื้นเปียกก็อย่าเดินนะคะอันนี้ก็เป็นการเตือนเอาไว้ท่านผู้ชมสำหรับใครที่ เอ่อไม่ได้ออกไปไหนแต่ถ้าเกิดออกไปก็น้ำท่วม พกลงพกล่มเอ่อยาดมยาลมยาหมอง
อืม
เผื่อไปให้เรียบร้อยเสื้อกันฟงกันฝนนะ เอาไปให้เรียบร้อยแต่ดีสุดก็ไม่ออกจากบ้านนะท่านผู้ชมนะนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าวิท่านผู้ชม ดี พี World นะ ดี พี World
ดูไบพอร์ตเวิลด์
เออเขามาแล้วนะ เขามาแล้วแล้วเขามาดูเกี่ยวกับเรื่องจะพยายามผลักดันแลนบริดจ์ให้ได้อุ้ยแลนบริดจ์มีโอกาสเกิดแล้วนะท่านผู้ชมนะ
อาจจะเกิดได้มากกว่าดิจิตอลวอลเล็ต
ไม่รู้แต่ Digital Wallet เขาก็บอกว่าเขาจะเริ่มบอกวันที่จะออกแล้วนะที่จะให้ลงทะเบียนแล้วนะ
ค่ะ
มาดูกันต่อความคืบหน้าของ แลนบริดจ์แล้วก็ Digital Wallet ในช่วงหน้าค่ะ